ตัวนี้นะฮะ โอ้ยอย่าถุยน้ำลายนะลูก เลิศ เลิศ ขึ้นมา ขึ้นมา เก่งกิเดส ฉันไม่อยากเดินไปตรงนู้น อาปาก้าแห่งเดียวในภาคเหนือไปดูกัน เจอแล้วค่ะอาปาก้า ปราสาทดอกไม้ม่อนแจ่มนะฮะ สวยนะ ยังติดอยู่ตรงนี้อยู่เลยยังไม่ได้ลงสวนดอกไม้นะทุกคนจ๋าอยู่ที่ม่อนแจ่มนะจ๊ะ สวยงามจ้า สวยงามจ้า
ไทยก็ว่าเป็นตึก
ในป่าในเขาในดงทุกคน อาปาก้าม่อนแจ่ม วิลสัน วิลสัน เธอลองกระโดดลงไปเหรอ เธอกระโดดลงไปนั่นแหละอย่างอันสีจะนุ่ม เฮ้ย ตัวน้อยทำไมได้กิน เอ๊ะ สวยงามค่ะ